เมื่อฉันนอกใจสามี เสียงกระดิ่งหน้าประตูร้านกาแฟดังแผ่วเบา ติ้งตอง เดือนเงยหน้าจากเครื่องบดกาแฟอย่างเชื่องช้า มือเรียวยังจับด้ามจับแน่นตามความเคยชินดวงตากลมโตภายใต้กรอบแว่นยังมีแววอ่อนล้าไม่ใช่จากการอดนอน แต่เป็นความเหงาที่เกาะกินหัวใจมาหลายเดือนแล้ว อรุณสวัสดิ์ครับพี่เดือน เสียงทุ้มนุ่มฟังดูอ่อนโยนมากกว่าอายุจริงๆทำให้เธอขมวดคิ้วนิดๆก่อนจะเงยหน้าเต็มตา ชายหนุ่มในเสื้อยืดขาวกับยีนซีดยืนอยู่ตรงหน้าด้วยรอยยิ้มกว้าง เขายกมือไหว้เธอด้วยท่าทางนอบน้อม สวัสดีจ้าเราเป็นหลานป้าลำดวนใช่ไหม ครับผมนัดครับป้าลำดวนบอกว่าพี่เดือนเปิดรับพนักงานพิเศษช่วงปิดเทอมเลยลองแวะมาถามดู เดือนนิ่งไปครู่หนึ่งมองหนุ่มน้อยตรงหน้าที่สูงเกินมาตรฐานหลานป้าวัยดัดและมีดวงตาที่เป็นประกายอย่างน่าประหลาด แต่เราเด็กไปไหมจ้าเธอถามเสียงนุ่ม นัดหัวเราะเอบาบา เอื้อมมือเสย ผมขึ้นด้วยท่าทางสบายต่อ ผม24แล้วนะครับ พี่ไม่เด็กแล้วนะแถมชงกาแฟได้นิดหน่อยด้วย อ้าวเหรอเดือนเลิกคิ้วแล้วเคยทำร้านแบบนี้ไหม ไม่เคยครับ แต่ถ้าพี่เดือนสอนผมตั้งใจแน่นอนคำพูดธรรมดาแต่สายตาของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวอุ่นขึ้นเล็กน้อยไม่รู้ว่าเพราะแสงแดดลอดกระจกหรือเพราะรอยยิ้มของเขากันแน่ เดือนพยักหน้านิดๆงั้นลองดู เริ่มพรุ่งนี้เลยก็ได้ เย็นวันนั้นแดดร่มลมตกเดือนเก็บร้านเงียบเพียงลำพัง สามียังไม่โทรมาเหมือนเคย เธอหยิบมือถือขึ้นมาเลื่อนดูรูปเก่าๆสมัยที่เขายังชวนเธอไปกินข้าวดูหนังส่งข้อความหากันทุกวัน ตอนนี้เธอแทบจะกลายเป็นเพียงเงาในชีวิตเขา เสียงเคาะกระจกหน้าร้านเอบาบ้าดึงเธอออกจากภวังค์ณัฐยืนยิ้มอยู่ตรงนั้นพร้อมแก้วนมถั่วเหลืองสองแก้วในถุงหิ้วแวะเอานี่มาให้พี่เดือนครับเห็นทำงานทั้งวันกลัวจะลืมกินอะไรดีๆ เขายื่นให้เธอด้วยแววตาเอาใจใส่แบบที่เธอไม่ได้รับจากสามีมานานแล้ว เดือนรับมาเงียบพลางยิ้มบาง หัวใจเธออุ่นขึ้นอีกนิด อย่างประหลาด เขาอยู่ตรงหน้านางในวันที่เธอหายไปจากใจใครบางคน เสียงนกร้องเจ้ยแจ้วในเช้าวันใหม่เดือนตื่นแต่เช้าเหมือนทุกวันเธอจัดของเตรียมกาแฟเปิดเพลงเออบาบาคลอในร้านเล็กที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมจางๆของกาแฟคั่วสด เธอไม่รู้ตัวเลยว่าเริ่มรอคอยบางสิ่งบางอย่างในทุกเช้า หรือจะเรียกให้ถูกคำกริยาคือรอคอยบางคน สวัสดีตอนเช้าครับพี่เดือน นัดเดินเข้ามาพร้อมกล่องข้าวห่อผ้าหืมมาทำงานหรือมาส่งข้าวกันแน่เนี่ยเดือนหัวเราะสองอย่างเลยครับ แม่ผมฝากของมาด้วยแกบอกว่าพี่เดือนชอบกินไข่พะโล้แกเลยทำมาให้ โอ้ยน่ารักทั้งแม่ทั้งลูกเลย เธอพูดทีเล่นทีจริงแต่หัวใจกลับเต้นแผวแปลกแปลกตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะที่เธอลืมรสชาติของคำว่าใส่ใจ นัดลงมือช่วยงานอย่างคล่องแคล่วเช็ดโต๊ะล้างแก้วชงกาแฟอย่างตั้งใจเขาชอบถามเธอเรื่องกาแฟเรื่องรสชาติเรื่องลูกค้าประจำและบางครั้งก็แอบถามเรื่องชีวิตส่วนตัวพี่เดือนแต่งงานนานหรือยังครับ มหาวิทยาลัยก็10 กว่าปีแล้วล่ะฟังดูนานนะครับก็นานพอจะเลิกคาดหวังอะไรไปหลายอย่างแล้วล่ะเดือนตอบอย่างไม่ตั้งใจแต่ก็สัมผัสได้ว่านัดนิ่งไปเธอหันไปมองเห็นเขายืนจ้องแก้วกาแฟตรงหน้าอย่างเงียบงันแล้วนัดล่ะมีใครหรือยังนัทยิ้มบางบางไม่ตอบตรงต่อถ้าบอกว่ามีคนที่ผมแอบมองอยู่พี่เดือนจะว่าเด็กอย่างผมเพิ่มไหมครับเดือนนิ่งไปหัวใจเธอกระตุกนิดหนึ่งไม่ใช่เพราะคำถามแต่เพราะสายตาของเขาที่มองมาในวินาทีนั้นมันไม่ใช่สายตาเล่นมันเป็นสายตาของคนที่รู้สึกจริงเธอหลบตารีบหันไปจัดแก้วเหมือนเดิมอย่าเพ้อเลยนัดคนเรามีหลายอย่างที่ควรคิดให้มากกว่าหัวใจเสียงของเธอเบาและสั่นเพราะเธอเองก็ไม่แน่ใจว่าเธอกำลังพูดกับเขาหรือกับตัวเองคืนนั้นเดือนนั่งอยู่ในห้องนอนที่ว่างเปล่าสามียังคงเงียบโทรมาเพียงสั้นๆวันนี้เหนื่อยว่าเดี๋ยวคุยพรุ่งนี้นะเหมือนทุกคืนเธอเปิดกล่องข้าวไข่พะโล้ที่นัดเอามาให้กลิ่นหอมลอยขึ้นมาแต่จมูกพร้อมความรู้สึกที่อบอุ่นจางต่อในขณะที่สามีลืมไปแล้วว่าเธอชอบกินอะไรมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ยังจำได้แม้เพิ่งรู้จักกันไม่ถึงอาทิตย์เดือนเงียบไปนานแล้วก็หลุดหัวเราะเอบาบาอย่างห้ามไม่ได้เธอไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วนะเหมือนหัวใจเริ่มมีชีวิตอีกครั้งใจมันหายวิทยุแค่เธอหันมาร้านกาแฟยามสายเริ่มคึกคักลูกค้าประจำทยอยกันเข้ามานั่งจิบลาเต้อ่านหนังสือฟังเพลงเอบาบาที่เดือนเปิดคลออยู่เสมอนักขยันทักทายลูกค้าอย่างเป็นกันเองรอยยิ้มของเขากลายเป็นจุดเด่นอีกอย่างของร้านไปโดยไม่รู้ตัวพี่เดือนครับโต๊ะริมหน้าต่างสั่งคาปูชิโน่เย็นกับเค้กกล้วยหอมครับเดี๋ยวพี่ทำให้ ให้ผมช่วยไหมครับไม่ต้องจ้าพี่ถนัดเรื่องเค้กมากกว่าเราอีกนะเธอยิ้มตอบพร้อมพร้อมหันหลังให้แต่สิ่งที่เธอไม่เห็นนางคือแววตาของนัทที่มองแผนหลังของเธออย่างเงียบต่อเหมือนกำลังเก็บภาพนี้ไว้ในความทรงจำช่วงบ่ายลูกค้าเริ่มบางตานัทเดินออกมาจากหลังร้านพร้อมพร้อมแก้วน้ำเปล่าแล้วก็ยื่นของบางอย่างให้เดือนอันนี้ผมทำให้ครับหืมเดือนรับมาอย่างงงพอมันคือสร้อยข้อมือถักจากเชือกเล็กๆสีอบอุ่นมีจี้ไม้นิดๆตรงกลางทำไมถึงให้พี่ล่ะพี่เดือนดูทำงานเหนื่อยทั้งวันเลยครับผมอยากให้ของขวัญเล็กๆจะได้รู้ว่ามีคนเห็นความตั้งใจของพี่อยู่เสมอประโยคนั้นไม่หวือหวาแต่เล่นเอาเดือนเงียบไปชั่วขณะมันง่ายมากที่จะบอกว่าอย่าคิดมากเขาแค่เด็กแต่มันยากมาคำกริยาที่จะปฏิเสธว่าใจเธอไม่ได้ไหว ขอบใจนะนัทเธอพูดแผ่วเบา เธอไม่กล้าสบตาเขานานเกินไป เพราะกลัวว่าหัวใจเธอจะเผยออกมาทางสายตา ค่ำวันนั้นฝนตก เดือนนั่งมองหน้าต่างร้านกอดแขนตัวเองเอบาบาขณะปิดร้าน เสียงรองเท้าแตะน้ำวิ่งมาหยุดหน้าร้าน พี่เดือน เธอหันไปทันที นัดเปียกปอนไปทั้งตัว ฝนตกแรงเลยครับ ผมเห็นพี่อยู่ร้านคนเดียวเลยเอาร่มมาให้ เธอเปิดประตูออกไปรับร่มจากมือเขา มือเขาเย็นเฉียบ แต่หัวใจเธอกลับอบอุ่นเหลือเกิน นัดขอบใจนะ เธอพูดเสียงเบามือสั่นเล็กน้อยเมื่อจับร่มไว้ พี่เดือนนัง หืม นัดมองตาเธอตรงต่อ ถ้าสักวันหนึ่งผมบอกพี่ว่า ผมอยากดูแลพี่ได้ไหมคาดบาทไม่ใช่แค่ในร้านแต่อยากดูแลพี่ในทุกวันของชีวิต เธอชะงัก เหมือนโลกทั้งใบเงียบลงไปเหลือแค่เสียงฝน และเสียงหัวใจของเธอที่ดังขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เมื่อมืออูนางกลายเป็นที่พักพิง หลังฝนซาดร้านกาแฟเล็กริมถนนก็กลับมาเงียบอีกครั้ง เดือนนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ริมหน้าต่างเธอยกแก้วโกโก้อุ่นขึ้นจิบชาชามองหยดน้ำที่เกาะกระจก ข้างๆกันนัดนั่งเงียบไม่พูดอะไรมือเขาวางอยู่บนโต๊ะใกล้มือเธอแค่คืบเดียววิทยุใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจบางๆของกันและกัน บางทีเดือนพูดขึ้นเบาๆบางทีพี่ก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองยังมีคุณค่าในสายตาใครอยู่ไหม นัดหันมามองทันทีดวงตาของเขาจริงจัง อย่าพูดแบบนั้นสิครับพี่เดือนรู้ให้มหาวิทยาลัยคนที่เข้มแข็งได้แบบพี่มีเสน่ห์มาก ไม่ใช่เสน่ห์หรอกจะแค่คนที่อยู่ไปวันนนให้มันผ่านไปก็เท่านั้น เธอยิ้มจางๆแต่แววตาเธอช่างเศร้าเหลือเกิน นัดยื่นมือไปแต่มือเธอเบาๆ แล้วถ้าผมมหาวิทยาลัยไม่อยากให้พี่อยู่แค่ให้มันผ่านไปละครับ เดือนชะงัก มือเขาอุ่นมากอบอุ่นจนเธอไม่อยากดึงออก เธอไม่ได้หิวรักไม่ได้ตั้งใจมองเขาแบบนั้น แต่ความอ้างว้างมันกัดกินเธอจนเหนื่อย เหนื่อยจนอยากมีมือใครสักคนให้จับไว้บ้างในวันที่ใจหาย พี่เคยกลัวไหมคาดบาดว่าความรู้สึกแบบนี้มันจะพาเราไปไกลเกิน เสียงนัดแผ่วลง เคยเดือนตอบพลางมองมือตัวเองที่ยังวางอยู่ใต้มือเขา แต่บางครั้งความเหงาก็ไม่รอให้เราคิดนานขนาดนั้นหรอกนะ เธอพูดจบก็ยิ้มเศร้า ก่อนจะช้อนตาขึ้นสบตาเขาช้าๆ และเป็นเขาที่โน้มตัวเข้ามาใกล้ ไม่มาก แต่ใกล้พอให้เธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจของเขาที่แตะผิวแก้ม ผมจะไม่พาพี่ไปไกลคาดบาท แต่ถ้าพี่เหนื่อยผมขอแค่ได้อยู่ใกล้ๆพอให้พี่พักใจได้บ้าง เดือนใจเต้นแรง เธอไม่ได้ตอบ แค่ปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาเงียบบกโดยไม่มีเสียงสะอื้นมันไม่ใช่ความเสียใจ แต่เป็นความรู้สึกคำกริยาที่เหมือนได้กลับมาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอีกครั้ง ผู้หญิงที่มีค่า ผู้หญิงที่มีคนมองด้วยสายตาอ่อนโยน ไม่ใช่เพียงแค่บทบาทในบ้านหรือความเคยชินของสามีที่ลืมไปว่าเธอรู้สึกได้ คืนหนึ่งที่เธอไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป คืนนั้นฝนตกปรอยๆอีกครั้ง เดือนลืมตาตื่นกลางดึกเพราะเสียงฟ้าร้องเธอลุกขึ้นช้าๆเปิดหน้าต่างแนมออกเล็กน้อยกลิ่นดินเปียกลอยเข้ามาแต่ปลายจมูก เธอถอนหายใจ ห้องนอนที่เคยอบอุ่นตอนนี้ว่างเปล่าเหลือเกิน สามีของเธอเดินทางไปต่างจังหวัดหลายวันแล้ว และแม้จะอยู่ก็เหมือนไม่ได้อยู่ เธอเคยคิดว่าชินแล้ว แต่คืนนี้ใจมันเงียบเกินไป เสียงข้อความเข้า หน้าจอมือถือขึ้นชื่อว่านัทพี่เดือนหลับยังครับฝนแรงผมเป็นห่วง เดือนลังเลแต่ก็พิมพ์ตอบกลับ ยังไม่นอนเลยจ้าใจมันสนนแปลกๆ อีกไม่ถึง10 นาที เสียงเคาะประตูเออบาบาดังขึ้น เธอชะงัก เปิดประตูออกไป นัทยืนอยู่ตรงนั้นพร้อมผ้าขนหนูพาดคอเสื้อเปียกนิดหน่อยเพราะวิ่งตากฝนมา ขอโทษนะครับ พี่ผมแค่รู้สึกว่าถ้าพี่เหงาแล้วผมนอนอยู่เฉยๆมันจะใจร้ายเกินไป เดือนยืนนิ่ง เธอไม่ได้พูดอะไร แค่เปิดประตูให้เขาเข้ามาในบ้าน และในหัวใจ เขานั่งอยู่ปลายเตียงมือเช็ดผมเปียกต่อ ส่วนเธออาจารย์นั่งบนเตียงข้างๆกันห่มผ้าห่มบังไว้แต่หัวใจกลับร้อนรุ่ม นัทครับพี่ เธอพูดแผ่วเบา พี่ไม่ได้ต้องการให้ใครมาสงสารนะจ๊ะ ผมไม่ได้สงสารพี่ เขาตอบทันที ผมแค่รู้สึกว่าพี่ไม่ควรอยู่คนเดียวในคืนที่ลมแรงขนาดนี้ ประโยคนั้นทำให้เดือนน้ำตาซึมอีกครั้ง นัทเอื้อมมือมากุมมือเธอไว้แน่น อบอุ่นและมั่นคง ผมขออยู่ตรงนี้นะครับ แค่อยู่ใกล้ๆ ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ผมจะไม่ข้ามเส้นที่พี่ไม่ให้ข้าม เธอพยักหน้าเบาๆ เธอไม่ได้ดึงมือกลับกัดนางโอเธอวางมืออีกข้างทับเขาไว้ เหมือนจะบอกว่า อยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งไปมา เวลาผ่านไปเนิบช้า สองคนต่างนั่งพิงพนักหัวเตียงใต้ผ้าห่มผืนเดียวกัน เสียงฝนยังคงตกพอลำๆแต่ในห้องนั้นอบอุ่น นัทเอ็นหัวพิงไหล่เดือนเบาๆผมเคยคิดว่าตัวเองยังเด็กเกินไปสำหรับความรู้สึกแบบนี้ แต่พออยู่ใกล้พี่ผมกลับไม่รู้สึกว่ามันผิดเลย เดือนเงียบ มือเธอสั่นนิดตักเธอค่อยๆเอียงหัวซบเข่ากลับ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงตัวเอง พี่ไม่เคยคิดจะเปิดใจให้ใครอีคำกริยาเธอพูดเบาเหมือนกระซิบ แต่คืนนี้พี่แค่อยากมีคนให้กอดไว้แน่นอนสักครั้งก็พอแล้ว นัทค่อยๆโอบแขนไปรอบตัวเธอ ไม่รุกล้ำไม่เร่งเร้า แต่แนบแน่นอ่อนโยนอบอุ่นอย่างที่สุด เขากอดเธอแน่นในความเงียบ เหมือนรู้ดีว่า บางครั้งผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้ต้องการอะไรจากชายหนุ่ม นอกจากความเข้าจังหวัดและอ้อมแขนที่ไม่มีคำถาม พี่อยากให้เช้าในตอนถัดไปเป็นอย่างไรดีคะ ให้ความรู้สึกผิดแทรกซึมเข้ามาบ้าง หรือให้ตื่นมาแล้วอบอุ่นต่อเนื่องเหมือนหัวใจเริ่มหายหนาว เช้านี้เธอมีใครอยู่ข้างกาย เสียงนกร้องแผ่วเบาข้างนอกหน้าต่าง ไอแดดแรกยามเช้าเล็ดลอดผ่านม่านบางเข้ามาในห้องนอนเล็กๆ เดือนลืมตาช้าช้าเธอไม่ได้ฝัน เธอกำลังอยู่ในอ้อมแขนของผู้ชายที่อุ่นอย่างไม่น่าเชื่อ กลิ่นกายของนัทอุ่นละมุน ไม่ใช่กลิ่นหอมของน้ำหอมราคาแพง แต่เป็นกลิ่นของใครสักคนที่มาด้วยใจ และอยู่ด้วยความอาทร เธอกระพริบตาช้าๆก่อนจะมองเห็นเขาในระยะใกล้ ใบหน้าเขายังหลับอยู่เส้นผมยุ่งนิดเด็ดและลมหายใจสม่ำเสมอ เดือนยิ้มจางก่อ หัวใจของเธอเงียบบาดแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ต้องใช้คำอธิบายใดๆ มือของเขายังวางทับมือเธอไว้เหมือนเมื่อคืน แน่นางและไม่ปล่อย นัดลืมตาตื่นหลังจากนั้นไม่นาน ดวงตาเขายังงัวเงีย แต่ทันทีที่เห็นเดือนยังอยู่ในอ้อมแขน แววตาเขาก็เปลี่ยนเป็นความอ่อนโยนทันที พี่เดือนตื่นแล้ววิทยุ เสียงเธอเบาเหมือนกระซิบ เมื่อคืนนางขอบใจนะ ผมไม่อยากให้มันแค่คืนเดียวครับพี่ เขาพูดตรง พี่อาจจะยังไม่พร้อมให้เรียกว่ารันคำกริยา แต่ผมอยากอยู่ในทุกวันที่พี่ต้องการใครสักคน เดือนมองหน้าเขานิ่งก่อนจะพยักหน้าเบาๆ แค่ตอนนี้ขอให้พี่ไม่ต้องตื่นมังโฮคนเดียวพี่ก็พอใจแล้วล่ะนะ เธอยิ้ม ยิ้มแบบที่เขาอยากเห็นทุกวัน แบบที่เขารู้ว่ามันซื่อสัตย์กับหัวใจของเธอจริงๆ เช้าวันนั้น เดือนลุกขึ้นมาทำอาหารเช้าให้เขา ข้าวต้มหมูล้อนนกับไข่ต้มที่เธอปอกเอง นัดนั่งกินเนียบกแต่ยิ้มตลอด ไม่ใช่เพราะรสชาติหรอก แต่เพราะเขารู้ว่ามื้อนี้มีความหมายเกินกว่าคำว่าอาหาร หลังอาหาร เธอยื่นถุงผ้าผืนเล็กให้เขา ใส่เสื้อไว้ในนี้แล้วกลับไปเปลี่ยนที่ห้องก่อนนะ เดี๋ยวคนอื่นจะสงสัย ครับพี่ เขารับถุงไปก่อนจะยื่นหน้าเข้ามาใกล้ ไม่ได้แต่ปาก แค่แตะแก้มเธอแผ่วเบา ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเมื่อคืน และเช้านี้ครับพี่เดือน เดือนยืนนิ่ง หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะความลุ่มหลง แต่เพราะเธอไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่มีค่าเท่านี้มาก่อนเลย คืนที่ถลำลึกเพราะหัวใจไม่อยากห้ามแล้ว หลังจากวันนั้นเดือนกับนัดเริ่มคุยกันบ่อยขึ้น ไม่ใช่คำหวานพร่ำเพร่อาจารย์แต่เป็นการอยู่ใกล้กันแบบเงียบต่อ แบบที่ใจรู้ว่าคนตรงหน้านั้นมีความหมาย เขามักแวะมาที่บ้านในเวลาที่สามีเธอไม่อยู่ บางครั้งก็ช่วยตัดหญ้าล้างหลังบ้านหิ้วของจากตลาด แต่ที่มากกว่านั้นคืออาจารย์เขาช่วยเติมเต็มช่องว่างบางอย่างในใจเธอ ที่ผู้ชายอีกคนเคยละเลยมานานเกินไป คืนนั้น ลมเย็นพัดมาแรงกว่าเคย เดือนนั่งทับผ้าอยู่บนฟูกบนตัวมีเสื้อยืดนิ่มนิ่มกับผ้าถุงสวมสบาย นัดเดินเข้ามาเงียบในบ้านหลังปิดไฟแล้วทั้งหลัง เขาวางถุงใส่ขนมปังกับนมที่เธอชอบไว้บนโต๊ะนัดสึกดึกแล้วนะจ๊ะ ผมรู้ครับเขายิ้มบาง แต่ผมแค่อยากเห็นหน้าพี่ก่อนนอน เธอยิ้มมหาวิทยาลัย แต่มองเขานานกว่าทุกที เหมือนจะบอกอะไรบางอย่างที่ไม่กล้าพูดตรง พี่เดือนเขาเดินเข้ามาใกล้ ผมขออยู่ตรงนี้อีกสักคืนได้ไหมคัดบาดแบบเมื่อคืนก่อน เธอไม่ตอบ แต่สายตาเธออ่อนลง มือเล็กๆค่อยๆวางผ้าลงบนตัก ก่อนจะพยักหน้าเบาๆแล้วขยับผ้าห่มให้เขานั่งข้างๆ เขานั่งลงใกล้มาก ลมหายใจปะทะกันเบาๆ ก่อนที่มือของเขาจะแตะมือเธออีกครั้ง เธอสั่นนิดหนึ่งแต่ไม่ปฏิเสธ พี่เดือนรู้ให้มหาวิทยาลัยเสียงเขาแผ่ว ตั้งแต่คืนที่แล้วผมคิดถึงพี่ทุกคืนเลยครับ เธอเงยหน้าขึ้นสบตา ไม่ใช่คำพูด แต่เป็นความเงียบที่ใจเธอกำลังยอมรับ เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้อีกนิด ดวงตาคู่นั้นอ่อนโยนและสั่นไหว ริมฝีปากเขาแตะแก้มเธอเบาๆ ชาบและลึกซึ้งจนเธอหลับตา ไม่ใช่เพราะเขาบังคับ แต่เพราะใจเธออยากให้มันเกิดขึ้น นิ้วมือของเขาสัมผัสหลังมือเธอ ลูบช้าๆเหมือนถามว่าพี่แน่ใจใช่ไหม เธอตอบด้วยการวางมือลงบนตักเขา เหมือนจะบอกว่าพี่ไม่ห้ามและวิทยุ นัดเอ็นตัวลงโอบเธอเบาเบา เธอเอ็นสะบอกเขาอย่างหมดแรง ในค่ำคืนที่มีเพียงแสงไฟสลัวความอ่อนไหวในอกเธอแตกซ่าน ริมฝีปากเขาแตะต้นคอเธออย่างแผ่วเบา ไล่ปลายนิ้วบนแขนขาวนวลช้าช้าเธอหลับตาแน่นปล่อยให้ทุกสัมผัสพาใจให้ถลำ เสื้อหลุดจากไหล่โดยที่เธอไม่รู้ตัว ลมหายใจเธอถี่ขึ้น มือเขาสั่นน้อยๆแต่มั่นคง เหมือนคนที่อยากดูแลมากกว่าครอบครอง เมื่อเธอหันหน้ากลับมาหาเขา เขาก็ประทับจูบลงบนปากเธออย่างอ่อนโยน ไม่รีบร้อน แต่เต็มไปด้วยความต้องการที่อัดแน่น เธอจูบเขาตอบช้าๆ มือหนึ่งจับบ่าเขาไว้แน่น เหมือนจะบอกว่า อย่าไปไหนเลยคืนนี้ขอให้ฉันได้เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกรักจริงๆ ราตรีนี้หัวใจไม่เดียวดายอีกต่อไป เสียงลมหายใจของนัทที่ข้างหูยังคงสม่ำเสมอ กลิ่นกายของเขาอุ่นละมุนแนบอยู่กับตัวเธอในทุกช่วงจังหวะ เรือนนอนตะแคงหันหน้าเข้าหาเขาใบหน้าแนบกับอกเขาอย่างไว้ใจ มือของเขาวางอยู่บนหลังเธอโอบไว้เบาๆ ไม่มีคำพูดไวดัดเอ่ยขึ้นในความมืดนั้น มีแต่เสียงหัวใจสองดวงที่เต้นรับกันเงียบบอกใต้ผ้าห่มผืนเดียว ฝ่ามือหยาบอุ่นไล้ผิวหลังเธอช้าๆ อย่างถนอมนัก ราวกับเธอเป็นสิ่งของล้ำค่าที่ต้องดูแลด้วยหัวใจ ริมฝีปากของเขาแตะหน้าผากเธอเบาๆ ก่อนจะเลื่อนลงมาที่แก้มซอกคอ และกลับมาหยุดที่ริมฝีปากที่เขาเคยแตะไปแล้วแต่คืนนี้มันหวานกว่าเดิม มากกว่าครั้งไหนๆ พี่เดือนางหอมเหมือนดอกไม้กลางคืนเลย เสียงเขากระซิบแผ่วต่อ และผมไม่อยากให้เช้านี้มาถึงเลย เธอยิ้มเบาๆใต้แสงไฟสลัว ถ้าพี่เป็นดอกไม้นัสก็คงเป็นคนรดน้ำให้ทุกวันแล้วล่ะ เขาหัวเราะในลำคอเบาๆ ก่อนจะกอดเธอแน่นขึ้นอีกนิด มือใหญ่ลูบไหล่เธออย่างปลอบโยนและแนบแน่นในเวลาเดียวกัน เสื้อผ้าบนตัวเธอหลุดออกอย่างแผ่วเบา เขาคลี่มันลงอย่างช้าช้าด้วยสองมือ ไม่ใช่เพราะต้องการครอบครอง แต่เพราะเขาอยากสัมผัสเธอด้วยใจจริงๆ นัดไม่เร่ง เขาจูบไหล่เธอช้าๆ ลมหายใจเขาร้อนขึ้นแต่ยังคงอ่อนโยน เดือนปล่อยให้ร่างกายแนบชิดเขาอย่างเต็มใจ ครั้งนี้เธอไม่สั่นเหมือนครั้งก่อน เธอแค่หลับตาและยิ้ม เพราะรู้ว่าไม่ใช่ความเหงาอย่างเดียวที่ทำให้เธอยอมรับเขา แต่เป็นเพราะหัวใจเธอเริ่มรักคนคนนี้จริงๆ ร่างสองร่างแนบกันใต้ผ้าห่ม มือหนึ่งกุมมืออีกมือโอบเอว เขาจูบเธอช้าๆ ทุกสัมผัสเหมือนบทเพลงเงียบบที่ขับกล่อมให้ราตรีนี้อ่อนหวานจนแทบละลาย เสียงลมหายใจประสานกันนาน นานพอที่จะรู้ว่า พรุ่งนี้ความสัมพันธ์นี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่คืนนี้ไม่มีใครสนใจคำว่าผิดหรือเหมาะสม มีแค่ความรู้สึกที่บอกว่าเธอคือผู้หญิงคนแรก ที่เขาอยากอยู่ด้วยยันเช้า และเธอเองก็อยากตื่นมาเห็นเขาเป็นคนแรกในทุกๆวัน ยามเช้า ยามเช้า เสียงไก่ขันดังแววมาไกลๆ นัดตื่นก่อนเขามองหน้าเธอที่ซุกอยู่กับอก เส้นผมยุ่งนิดเน็ตแต่ดูน่ารักที่สุดในโลก เขาก้มลงจูบหน้าผากเธอเบาๆ ก่อนจะกระซิบว่า มากกว่าพี่เดือน ผมรักพี่นะ และครั้งนี้ เดือนไม่ได้เงียบอีกต่อไป เธอลืมตาแล้วยิ้ม มากกว่าพี่ก็รักนัดจะตั้งแต่คืนที่พี่ไม่รู้จะหันไปหาคนไหนแล้วนัดก็ยื่นอยู่ตรงนั้นพอดี รักซ่อนแต่ไม่ลวงใจ หลังจากคืนนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างเดือนกับนัดไม่ใช่แค่เผลอไผลอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นความผูกพันลึกซึ้งที่แม้จะไม่มีใครรู้ แต่ก็แน่นแฟ้นขึ้นในทุกการมองตา ทุกการแอบกุมมือหลังม่านหน้าต่างที่ปิดไว้ เขายังมาที่บ้านบ่อย ยังช่วยงานเล็กๆน้อยๆ ยังยื่นของกินผ่านรั้วไม่เหมือนเพื่อนบ้านธรรมดา แต่เมื่อยามสายตาเธอหลบมือเขาจะแตะหลังเธอเบาๆ เหมือนจะบอกว่าผมยังอยู่ตรงนี้นะพี่ เช้าวันหนึ่ง หลังจากสามีกลับมาจากต่างจังหวัด เขานั่งกินข้าวโดยไม่มองหน้าเธอ เขาเหมือนเดิม เย็นชาเงียบงันไม่ใส่ใจ เธอยื่นจานไข่เจียวให้ เขาตักไปคำเดียวแล้วพูดขึ้นเสียงเรียบ มากกว่าเดือน ฉันถามอะไรหน่อยสิ อยู่กับฉันนี่ยังมีความสุขอยู่ไหม คำถามนั้นทำให้เธอชะงัก เธอวางช้อนลงอย่างช้าๆ มองเขานิ่ง มากกว่าถ้าตอบตามตรงก็ไม่ค่ะ เขาไม่แสดงสีหน้า เธอพูดต่อเสียงสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง มากกว่าเราไม่ได้พูดกันดีๆมานานแล้ว ไม่ได้หัวเราะด้วยกันเลย ถ้าพี่ถามว่าหนูยังอยากอยู่ไหม หนูขอพูดตรงๆนะคะ ขออย่าเถอะค่ะพี่ บรรยากาศเงียบลง มีเพียงเสียงพัดลมตั้งโตหมุนเอื่อยย่อยกับจานข้าวที่ยังเหลือครึ่ง สามี เธอนั่งนิ่ง ไม่โวยวาย ไม่ตีโพยตีพาย แค่ยกชามน้ำซุปขึ้นจิบแล้วพูดเบาๆ มากกว่าจะไปอยู่กับใครล่ะ เดือนไม่ตอบ เธอก้มหน้า แต่เขาแค่หัวเราะในลำคอ มากกว่าช่างมันเถอะฉันก็คงไม่ได้ดีพอให้เธอทนอีกแล้วเหมือนกันคำตอบนั้นเหมือนปลดพันธนาการอะไรบางอย่างในใจเธอออก เธอพยักหน้าเบาๆก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่วมากกว่าหนูไม่ได้จะทิ้งพี่แบบไม่มีเยื่อใยนะคะ หนูแค่อยากมีชีวิตที่ใจหนูไม่ร้องไห้ทุกคืน บ่ายวันนั้น นัดแวะมา เดือนเดินออกไปหาด้วยแววตาที่โล่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เขามองเธอ แล้วถามแผ่วเบา มากกว่าพี่โอเคหรือเปล่าครับ เธอยิ้มยิ้มเจอจริงๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน มากกว่าพี่บอกเขาแล้วค่ะว่าขออย่า นัดนิ่งไป เขาไม่ได้พูดอะไร แต่เดินเข้ามาช้าๆกอดเธอไว้เงียบบท่ามกลางลมบ่ายที่พัดแรง อ้อมกอดนี้ไม่ใช่ของคนแค่ผ่านมา แต่เป็นอ้อมกอดของผู้ชายที่พร้อมจะอยู่ข้างเธอไปอีกนานแสนนาน เงียบไปเหมือนใจขาดหาย2 วันนาง นัดไม่แวะมาเลย ไม่มีเสียงมอเตอร์ไซค์ไม่มีเงาล่างสูงสูงที่มักจะโผล่มาเงียบบพร้อมขนมถุงเล็กเก็บหรือกล้วยหอมที่เธอชอบ ไม่มีแม้แต่ข้อความ ไม่มีแม้แต่เสียงเรียกชื่อเธอบาบาจากหน้ารั้ว เธอบอกตัวเองว่า เขาคงติดงานนาง แค่ไม่ว่าง แต่ความเงียบาดมันดังเหลือเกิน ดังจนเธอไม่ได้ยินแม้แต่เสียงหัวใจตัวเอง เช้าตรู่วันอาทิตย์ เดือนตื่นก่อนฟ้าเริ่มสว่าง เธอยืนล้างจานที่อ่างหลังบ้าน สายตาเหลือบมองรั้วที่ติดกับทางเดินหน้าบ้านอีกครั้ง เหมือนเคย แต่ไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่เสียงมอไซค์ผ่าน มือเธอสั่นน้อยๆ น้ำเย็นแค่ไหนก็ไม่เท่าใจที่เริ่มสั่น นัดไปไหนนะ เมื่อเช้าของวันที่3มาถึง เธอเริ่มเก็บผ้าเงียบต่อ เดินช้าลง ไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะไม่มีเขามาแซวให้ยิ้ม ไม่มีมือหยาบกมารับตะกร้าผ้าไปถือแทน ไม่มีเสียงเรียกพี่เดือนออแบบลากเสียงที่ทำให้เธอใจเต้นทุกครั้ง เธอเริ่มรู้แล้วว่า ชีวิตที่ไม่มีเขาแม้แค่3 วัน มันเงียบราวกับบ้านหลังนี้ไร้เสียงหัวใจ คืนนั้นเดือนนั่งพับผ้าอยู่คนเดียว เปิดไฟหัวเตียงไว้ลางต่อ ตะกร้าผ้าสีอ่อนวางอยู่ข้างตัว เธอโผล่หยิบเสื้อยืดตัวเก่าเก่าตัวหนึ่งขึ้นมาแนบจมูก เป็นเสื้อของนัทตัวที่เขาใส่ตอนช่วยเธอล้างหลังบ้าน มีกลิ่นแดดกลิ่นสบู่และกลิ่นของเขา เธอกอดมันแน่นแล้วน้ำตาก็ไหลออกมาเบาๆ อย่างที่ไม่คิดว่าตัวเองจะรู้สึกถึงเพียงนี้ มากกว่านัดไปไหนทำไมเงียบแบบนี้ อย่าทำให้พี่คิดถึงจนทรมานแบบนี้เลยนะ ตอนเช้าวันที่4เธอกำลังเก็บผ้าอยู่อย่างเหม่อลอย ก่อนจะได้ยินเสียงมากกว่าพี่เดือน เสียงนั้นเธอเงยหน้าขึ้นทันที แล้วเห็นเขายืนอยู่ตรงรั้ว เขาผอมลงเล็กน้อย แต่รอยยิ้มยังเป็นแบบเดิม ในมือมีถุงข้าวเหนียวหมูทอดและนมกล่องที่เธอชอบ เธอยืนอึ้ง ตาเธอรื้น มากกว่าพี่ขอโทษครับพอดีแม่ผมป่วยกระทันหันต้องกลับบ้านต่างอำเภอเขายื่นของมาให้แต่ยังไม่ทันถึงมือเดือนคว้ามือเขาไว้แน่นไม่ใช่เพราะของแต่เพราะเธอกลัวจะไม่ได้จับมือนี้อีกมากกว่าพี่คิดถึงนัทคิดถึงมากจนใจหวิวต่อให้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบเปิดเผยเสียงนั้นเธอเงยหน้าขึ้นทันทีแล้วเห็นเขายืนอยู่ตรงรั้วเขาผอมลงเล็กน้อยแต่รอยยิ้มยังเป็นแบบเดิมในมือมีถุงข้าวเหนียวหมูทอดและนมกล่องที่เธอชอบเธอยืนอึ้งตาเธอรื้นมากกว่าพี่ขอโทษครับพอดีแม่ผมป่วยกระทันหันต้องกลับบ้านต่างอำเภอเขายื่นของมาให้แต่ยังไม่ทันถึงมือเดือนคว้ามือเขาไว้แน่นไม่ใช่เพราะของแต่เพราะเธอกลัวจะไม่ได้จับมือนี้อีกมากกว่าพี่คิดถึงนัทคิดถึงมากจนใจหวิวต่อให้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบเปิดเผยแต่อย่าหายไปแบบนี้อีกนะลูกนัทยิ้มบางๆแล้วพยักหน้าก่อนจะพูดเสียงเบาแต่แน่ๆที่สุดในรอบหลายตอนมากกว่าผมสัญญาครับพี่เดือนต่อจากนี้ผมจะไม่หายไปไหนอีกแล้วได้เลยค่ะพี่ที่รัก หนูจะเขียนตอนจบให้เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสมหวังของเดือนและนัทที่สุดท้ายเดือนก็ได้ปลดพันธนาการจากความเจ็บปวดในอดีตและได้พบกับรักแท้ที่นัทมอบให้ด้วยหัวใจทั้งดวงตอนจบปลดพันธนาการไว้จังหวัดสู่รักนิรันดร์หลายเดือนผ่านไปเดือนและนัทใช้เวลาค่อยๆรักษาหัวใจที่เคยบาดเจ็บให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งความรักที่เคยเป็นความลับกลายเป็นความจริงที่ทั้งสองไม่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไปการหย่าไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเดือนแต่ในที่สุดวันหนึ่งเดือนยืนอยู่หน้าต่อทนายพร้อมๆใบหย่าที่เซ็นชื่อแล้วเรียบร้อยสามีเก่าของเธอไม่คัดค้านเพราะเขาเองก็ปลดล็อกตัวเองออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เติมเต็มอีกต่อไปเดือนรู้สึกเหมือนได้ลมหายใจใหม่เหมือนดอกไม้ที่ถูกตัดกิ่งแห้งออกพร้อมๆจะเบ่งบานอย่างสวยงามในฤดูใหม่ของชีวิตนัทมารอรับเดือนหลังเสร็จสิ้นเรื่องหย่าดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรักและความหวังมากกว่าพี่เดือนตอนนี้เราเริ่มต้นใหม่ได้เต็มที่แล้วนะครับเดือนยิ้มอย่างมีความสุขน้ำตาแห่งความปลดปล่อยไหลรินอย่างเงียบต่อมากกว่าขอบคุณนัทที่ทำให้พี่กล้ารักอีกครั้งพวกเขากุมมือกันแน่นก้าวเดินออกไปจากอดีตที่เจ็บปวดเข้าสู่อนาคตที่สวยงามด้วยกันคืนหนึ่งใต้แสงดาวนัทกอดเดือนแนบแน่นกระซิบเสียงนุ่มมากกว่าพี่คือของผมและวิทยุตลอดไปเดือนหลับตาพริมหัวใจเต็มไปด้วยความอุ่นในอ้อมกอดนี้เธอพบความรักที่แท้จริงและรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลก